ที่มนุษย์เราก็เหมือนกัน เราอยู่ร่วมกันอย่าเข้าใจว่าเรามีฐานะสูงมียศถาบรรดาศักดิ์สูงมีสกุลสูงอย่างนี้เป็นต้นอย่าได้พากันเข้าใจเช่นนั้น เราอยู่ด้วยกันด้วยน้ำใจ ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อเสริมคนดีให้ดีขึ้นไป ไม่ใช่เสริมคนดี แล้วเป็นทิฏฐิมานะเย่อหยิ่งจองหองพองตัวไปที่ไหน คนแตกหือหือไม่มีใครอยากเข้าคบค้าสมาคม เขาถือว่าเป็นยักษ์เป็นผีแต่ตัวเองยังเย่อหยิ่งจองหองว่าเรามีอำนาจบาทหลวงใหญ่นี่ ผิดกับธรรมนั่นเป็นเรื่องของกิเลสพาให้คนลืมตัวพาให้คนพองตัวนี่เรียกว่ากิเลสแทรกขึ้นในใจดวงนั้นแล้ว ยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งมีคุณค่ามากแต่แล้วพาไปขยำสิ่งต่ำช้าเลวทรามด้วยความทะนงตัวอย่างนี้ไม่ควรนี่เรียกว่าทำสะดุดใจตัวเอง
ในสังคมที่ดี คนจะไม่วัดค่ากันด้วยตำแหน่งหรือฐานะ แต่จะให้เกียรติกันด้วยความเมตตาและน้ำใจ เมื่อวางยศวางศักดิ์ลงได้ เราจะเห็นค่าของความเป็นมนุษย์มากขึ้น โอวาทธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน